อาหารสำหรับมื้อเย็นในวันนี้ ถูกจัดวางบนโต๊ะทานข้าวด้วยฝีมือของวราริน เธอสรรสร้างเมนูที่อลิชาโปรดปราน และยังเลือกเครื่องดื่มที่หล่อนชอบเตรียมเอาไว้ให้ด้วย โห น่าทานจังเลยค่ะ คุณทำเองหมดเลยเหรอคะ อลิชาร้องบอกด้วยความตื่นเต้น หล่อนนั่งลงที่เก้าอี้ด้านหนึ่ง ซึ่งวรารินก็ลงนั่งตรงข้ามกับหล่อน ใช่ค่ะ ยำวุ้นเส้น ไก่ทอดกระเทียม แล้วก็ไข่เจียวหมูสับค่ะ ฉันเดาว่าคุณน่าจะชอบเมนูพวกนี้ โห ขนาดเดายังถูกหมดเลยค่ะ คุณดูได้ยังไงคะว่าฉันชอบอาหารพวกนี้ เดาจากอะไรกันนะ อย่าถามมากสิคะ ฉันหิวแล้ว ทานกันดีกว่าไหมคะ วรารินตัดบท เพราะเธอไม่มีคำตอบสำหรับคำถามของอลิชา ซึ่งหล่อนเองก็คงไม่ได้ติดใจอะไร จึงได้พยักหน้าเข้าใจ และลงมือทานอาหารตรงหน้าทันที โอ๊ย น้ำหนักฉันต้องขึ้นเพราะคุณแน่ๆเลยค่ะ ฉันไม่เคยกินข้าวเย็นเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ อลิชาบ่นเมื่อทานอิ่ม หล่อนนั่งลูบท้องตัวเองไปมา คงจะอิ่มมากอย่างที่พูดไว้จริงๆ ดีสิคะ ฉันว่าคุณผอมไปหน่อย ถ้ามีน้ำมีนวลขึ้นอีกนิดก็ดีสิคะ จริงเหรอคะ ฉันดูผอมไปเหรอคะ ใช่ค่ะ ผอมกว่าเดิมตั้งเยอะ ฉันหมายถึงว่าถ้าเทียบกับฉันแล้ว คุณดูผอมกว่าฉันตั้งเยอะ วราลินหลุดปากพูดถึงอดีตออกไปในตอนแรก จึงได้พยายามแก้คำพูดตัวเองในตอนท้าย และแกล้งทำเป็นหัวเราะ เธอเบี่ยงเบนความสนใจของอลิชา โดยการลุกขึ้นยกถ้วยชามไปเก็บไว้ในครัว และลงมือล้างทันที โดยที่ไม่รู้ว่าอลิชาเดินตามเธอเข้าไปด้วย ให้ฉันช่วยไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ คุณไม่สบายอยู่นะคะ ฉันดีขึ้นมากแล้วล่ะค่ะ มันแค่ฟกช้ำนิดหน่อยเอง ถึงอย่างนั้นก็เถอะค่ะ แต่ยังไงตอนนี้คุณก็ยังไม่ควรจะยืนนานๆนะคะ งั้นฉันขอนั่งรอตรงนี้แล้วกันค่ะ อลิชาไม่พูดเปล่า หล่อนหันซ้ายหันขวาเพื่อมองหาที่นั่ง ก่อนจะเห็นเก้าอี้ตั้งอยู่ จึงถือวิสาสะนั่งรอวรารินอยู่ตรงนั้น ทำไมคุณถึงอยู่คนเดียวล่ะคะ ฉันจำได้ว่าคุณเคยบอกครั้งหนึ่งตอนที่เริ่มทำงานวันแรกว่าพ่อของคุณเสีย แต่คุณไม่มีญาติพี่น้องคนอื่นเลยเหรอคะ อลิชาถามขึ้นเป็นการชวนคุย ไม่มีค่ะ มันฟังดูอิสระดีใช่ไหมคะ แต่บางทีก็เหงาเอาการเลยนะ แล้วคุณไม่มี ฉันหมายถึงคนที่คุยอยู่บ้างเลยเหรอคะ วรารินหยุดมือที่กำลังล้างจานอยู่ และหันกลับมามองหน้าคนถาม เธอประเมินสีหน้าของอลิชาในขณะที่กำลังถามเธอ เพราะวรารินอยากรู้ว่า แท้ที่จริงแล้วหล่อนมีจุดประสงค์ใดกันแน่ถึงได้ถามเธอแบบนี้ จำได้ว่าเมื่อก่อนอลิชาก็ชอบถามเซ้าซี้กับเธอว่ามีคนที่ชอบหรือยัง มีคนที่คุยอยู่ไหม และหากมีใครเมื่อไหร่ให้รีบบอกหล่อนทันที ในตอนนั้นเธอไม่เข้าใจในความหมายของคำถามเหล่านั้น ในตอนนี้เธอจึงอยากดูให้แน่ชัดว่าความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำถามของวันนี้ ยังคงแอบแฝงความในไว้เหมือนเมื่อก่อนหรือไม่ ถ้าเพื่อนที่พอพูดคุยกันได้ก็มี2คนค่ะ เป็นเพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัย ฉันบังเอิญเจอพวกเขาเมื่อตอนที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ ส่วนคนที่คุยกัน ถ้าคุณหมายถึงแฟน ฉันยังไม่มีค่ะ แล้วคนที่ หมายถึงว่าก่อนหน้านี้คุณไม่มีแฟนเหรอคะ อลิชาถามต่อ ดูเหมือนว่าวันนี้คุณอลิชจะแปลกๆไปนะคะ ถามเยอะแบบนี้เดี๋ยวฉันถามคืนนะ ฉันแค่อยากรู้จักคุณให้มากกว่านี้นี่คะ รู้จักกันแค่ไม่กี่วัน ฉันก็ขอมานอนค้างกับคุณแล้ว ฉันนี่มันใจง่ายจริงๆ เกิดคุณหลอกฉันมาทำไม่ดีไม่ร้ายจะทำยังไง อลิชาแซงทำหน้าวิตก หล่อนกอดตัวเองและทำตาโตจนวรารินหัวเราะลั่น หล่อนควรได้รางวัลสาขาคิดไปเองดีเด่น แถมด้วยรางวัลการแสดงไม่สมบทบาทยอดเยี่ยม คุณก็คิดไปได้ ฉันเริ่มเหนื่อยใจกับคุณนิดๆแล้วนะคะ สอรี่ค่ะ วรารินหัวเราะ เธอหันกลับไปล้างจานต่อจนเรียบร้อย และรินนมจืดมา2แก้ว แก้วหนึ่งเป็นของเธอเอง และอีกแก้วเป็นของคนที่นั่งรอเธออยู่ ฉันเคยมีแฟนค่ะ แต่เลิกกันไปหลายปีแล้วล่ะ คุณอลิสล่ะคะ ฉันบอกแล้วใช่ไหมคะว่าฉันจะถามคืน ฉันก็ไม่มีแฟนค่ะ เคยคบกับฝรั่งที่นู่นอยู่เหมือนกัน แต่พอจะกลับไทยก็เลิก อารมณ์แบบไม่ผูกมัดนะคะ โอ้โห เพเกิลซะด้วย นี่ฉันประเมินคุณต่ำไปสินะคะ คนสวยมักจะมีอดีตเป็นธรรมดาค่ะ อ๋ออิ่มจัง ขอบคุณนะคะสำหรับอาหารเย็น แล้วก็นมแก้วเมื่อกี้ด้วย ฉันคงจะได้อ้วนสมใจคุณเร็วๆนี้แน่เลย ถึงเวลานั้นก็อย่ามาล้อว่าฉันเป็นหมูนะคะ ไม่หรอกค่ะ ไม่ล้อ <laughs> ไม่เหลือ วรารินหัวเราะลั่น จนอลิชาต้องหยิกเข้าที่เอวเธอ หล่อนมองตาเขียวปัดและทำหน้ามุ่ย ก่อนจะเดินกลับเข้าไปในห้องนอน โดยมีวรารินเดินตามไปติดๆ ทั้งที่ยังคงหัวเราะอยู่อย่างนั้น เธอบอกให้หล่อนทานยาและพักผ่อน เนื่องจากเหนื่อยมาตลอดทั้งวันแล้ว ส่วนเธอก็ขอตัวไปอาบน้ำชำระร่างกาย เพื่อที่จะได้รีบมาพักผ่อนเช่นกัน ค่ำคืนนี้เป็นคืนแรกในรอบ6 ปีที่วราลินและอลิชาได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีก ถึงแม้ในมุมของอลิชาแล้ว วรารินจะเป็นเพียงคนแปลกหน้าสำหรับหล่อน แต่สำหรับวราริน ค่ำคืนนี้คงเป็นคืนที่เธอมีความสุขที่สุดในรอบ6 ปีบรรยากาศยามเช้าสดใสกว่าทุกๆวัน นับตั้งแต่วันที่วรารินย้ายมาอยู่ที่เมืองหลวง ไม่บ่อยนักที่เธอจะได้ตื่นมาเจอบรรยากาศปลอดโปร่ง นั่นคงเพราะช่วงนี้เริ่มเข้าช่วงฤดูฝนพอดี ถ้าไม่เจอฝนโปรยปลายในยามเช้า ก็คงเจอแต่บรรยากาศมืดครึ้ม มือบางเก็บโทรศัพท์มือถือใส่ลงในกระเป๋าตามเดิม เมื่อครู่วรารินรับสายจากปันริสา ซึ่งหล่อนโทรหาเธอเพื่อนัดเจอกันในช่วงเช้า เพราะมีเรื่องสำคัญที่จะคุยด้วย ในคราแรก วรารินคิดจะปฏิเสธ เพราะวันนี้อลิชายังคงพักอยู่ที่ห้องของเธอ แต่เมื่อเห็นว่าหล่อนยังคงหลับไหล เธอจึงตกปากรับคำกับปันริสา แต่มีข้อแม้ว่าจะออกมาเพียงครู่เดียวเท่านั้น มาแล้วมาแล้ว โทษทีเราสายไปหน่อย รถติดแต่เช้าเลยวันนี้ ปันริสาจอดรถยนต์ไว้ข้างทางและลงมาทักทายวรารินที่ยืนรออยู่ก่อนแล้ว เธอทั้งสองคนนัดเจอกันที่ร้านกาแฟหน้าอพาร์ตเมนต์ของวรารินนั่นเอง เพราะปันริสาเกรงใจที่เพื่อนสาวของเธอไม่ค่อยมีเวลา จึงไม่อยากให้วรารินเดินทางออกมา และตัวหล่อนเองก็มีธุระที่ต้องไปทำต่อ ซึ่งเส้นทางที่จะไปก็ต้องผ่านทางนี้อยู่แล้ว จึงประจวบเหมาะในการนัดเจอในครั้งนี้พอดิบพอดี ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ นี่ปันกินอะไรก่อนไหม รองท้องมาบ้างหรือยัง ก็ดีนะ เรายังพอมีเวลา เธอนั่นแหละว่างหรือเปล่า ก็พอได้นะ สักครึ่งชั่วโมง ดีเลย งั้นกินกาแฟด้วยกันสักแป๊บนะ ปันริสาชวนวรารินเข้าไปในร้าน หล่อนสั่งกาแฟของตัวเองและสั่งเผื่อวรารินด้วย ก่อนจะส่งการ์ดสีชมพูให้วราริน และไม่รีรอที่จะพูดคุยถึงธุระในวันนี้ เพราะรู้ดีว่ามีเวลาน้อยนิด เอ๋ ปันกับพี่เป๊กจะแต่งงานกันแล้วเหรอ โอ้ย ดีใจด้วยนะปัน เรานึกว่าเธอจะรอให้แก่ซะก่อน เธอนี่พูดเหมือนยายถาเปียบเลยนะ แอบคุยกันหลังไมค์หรือเปล่ายะ ไม่สักหน่อย แต่ถ้าได้คุยก็คงจะนินทาเธอนั่นแหละ วรารินหัวเราะ เธอเปิดอ่านการ์ดงานแต่งของเพื่อนสาวด้วยความตื่นเต้น ที่ปันริสาจะได้ลงเอยกับชายหนุ่มที่คบหาดูใจกันมานานเสียที เธอนี่กวนประสาทเหมือนเดิมเลยนะ โชคดีที่อลิสไม่อยู่ด้วย ไม่งั้นคงได้เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย นั่นสินะ ไม่มีคนช่วยตบมุกให้เราเลยอะ นี่ ออม เราถามจริงๆนะ เธอโอเคกับเรื่องของอลิสแล้วหรือยัง ดูเธอไม่ซีเรียสเลยนะ เวลาที่ต้องพูดถึงเรื่องอลิส ปันริสาถามอย่างจริงจังเป็นครั้งแรก หล่อนเองก็คิดถึงอลิชามาก และเป็นห่วงวรารินมากพอๆกัน แต่ถ้าเลือกได้ หล่อนก็อยากให้ทั้งคู่ได้กลับมาพูดคุยกันอีก แม้ไม่สนิทใจเหมือนเดิม แต่อย่างน้อยก็ยังอยากให้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่ เราโอเคนะ ปัน ถ้าเราบอกว่าเราเจออลิส เธอจะเชื่อเราไหม หืม อะไรนะ เธอเจออลิสเหรอ เมื่อไหร่ ยังไง ก็เราไม่รู้จะบอกยังไง แต่อลิสประสบอุบัติเหตุ เธอความจำเสื่อม แล้วก็จำเราไม่ได้ ปันริสาเหวอไป เมื่อได้ยินสิ่งที่วรารินบอกเล่า เรื่องนี้ใหญ่เกินกว่าที่หล่อนคิดไว้มาก ครั้งสุดท้ายที่หล่อนทราบข่าว ก็ทราบเพียงแค่ว่าอลิชาไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ ในตอนนั้น อลิชาเป็นคนมาบอกหล่อนด้วยตัวเอง และกำชับให้ปันริสาปิดเรื่องที่หล่อนจะไปศึกษาต่อเอาไว้เป็นความลับ จนกว่าหล่อนจะเดินทางแล้ว เมื่อนั้นจึงค่อยบอกวราริน แบบนี้อลิสก็จำพวกเราไม่ได้เลยสิ รวมถึงเรื่องนั้นด้วย วรารินตอบเสียงแผ่ว ออม แล้วแบบนี้เธอจะทำยังไงต่อ ไม่รู้สิ เราก็ได้แต่หวังว่าวันหนึ่งอลิสจะจำเราได้ แต่เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าวันหนึ่งที่อลิสจำเรื่องราวทั้งหมดได้ เธอจะยังอยากเป็นเพื่อนกับเราอยู่หรือเปล่า สู้ๆนะออม เราเชื่อว่าทุกอย่างจะต้องดีขึ้น อลิสเองก็รู้ดีไม่ใช่เหรอว่าออมรักอลิสมากแค่ไหน เราเชื่อว่าอลิสจะเข้าใจนะ อ้อแล้วถ้าทุกอย่างดีขึ้นเมื่อไหร่ พาอลิสมาเจอพวกเราบ้างนะ ปันริสาจับมือวรารินเพื่อให้กำลังใจเพื่อนสาว ซึ่งวรารินก็ได้แต่ส่งยิ้มให้หล่อน ทั้งสองคนพูดคุยสัพเพเหระกันอีกครู่ใหญ่ ทั้งเรื่องของงานแต่งงานที่จะเกิดขึ้นในอีก2 เดือนข้างหน้า และเรื่องเพื่อนเก่าสมัยเรียนมหาวิทยาลัย ก่อนจะแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตนเมื่อถึงเวลาอันสมควร วรารินกลับขึ้นมายังห้องพักของตน เธอแวะซื้ออาหารสำหรับเช้าวันนี้มาเผื่ออลิชาด้วย อีกคนจะได้ไม่ต้องรอให้เธอได้ทำอาหารอีก เพราะตอนนี้ก็สายเต็มทีแล้ว ตื่นแล้วเหรอคะ หิวข้าวหรือยัง ฉันซื้อมื้อเช้ามาด้วยนะคะ มีแต่ของอร่อยๆทั้งนั้นเลย วรารินร้องทักคนที่นั่งหน้าบูดอยู่บนโซฟา อลิชายังคงอยู่ในชุดนอนเหมือนเดิม แต่วรารินคิดว่าหล่อนน่าจะล้างหน้าล้างตาเรียบร้อยแล้ว สังเกตจากลิปสีอ่อนที่เจ้าตัวแต้มไว้บนริมฝีปาก และทำให้เข้าใจได้ว่า อลิชาก็คืออลิชาคนเดิม คนที่มีใบหน้าสวยดูดี แม้ว่าอายุจะเพิ่มขึ้นหลายปีก็ตาม คุณหายไปไหนมาคะ ฉันใจหายนะคะที่ตื่นมาแล้วไม่เจอคุณน่ะ อลิชาบ่น ก็ลงไปซื้อของกินมาให้คุณนี่ไงคะ แล้วทำไมไม่ปลุกฉันล่ะคะ จะได้ลงไปด้วยกันไง ก็คุณเท้าเจ็บอยู่นี่คะ ฉันไม่อยากให้คุณเดินไปเดินมาบ่อยๆ จะได้หายไวๆไงคะ ไม่ดีเหรอคะ วรารินอธิบาย เธอเดินเข้าไปในครัวและจัดแจงอาหารที่ซื้อมาใส่จานและตั้งโต๊ะทานข้าวอย่างรวดเร็ว เพราะเธอเองก็เริ่มหิวแล้วเหมือนกัน อลิชาเองก็คงรู้ว่าเธอกำลังทำอะไร เจ้าตัวจึงได้เดินตามเข้ามาและนั่งรอที่โต๊ะอาหาร ขอโทษที่งอแงนะคะ ฉันรบกวนคุณมากแล้วยังจะงอแงใส่คุณอีก อลิชาเอ่ยอย่างรู้สึกผิด แต่วรารินก็ไม่ได้คิดมากอะไร ในเมื่อเธอรู้นิสัยของอลิชาแทบจะทุกซอกทุกมุม ก่อนที่จะกลับขึ้นมา ก็คิดไว้แล้วแหละว่าหล่อนจะต้องงอแง อย่าคิดมากเลยค่ะ กินข้าวกันเถอะค่ะ ฉันหิว มื้ออาหารผ่านไปอย่างเรียบง่าย ยังคงมีเสียงพูดคุยและเสียงหัวเราะจากบทสนทนาของเธอทั้งคู่ ดังอยู่เป็นระยะ เมื่ออลิชาต่างสรรหาเรื่องราวมาเล่าให้วรารินฟังได้ไม่หยุดหย่อน หล่อนชวนให้วรารินไปนั่งดูโทรทัศน์ด้วย และแน่นอนว่ารายการที่หล่อนเลือกดูก็ไม่พ้นซีรีส์เกาหลีตามที่เจ้าตัวชอบ เวลาผ่านไปเนิ่นนานที่วรารินนั่งดูเรื่องราวสุดแสนโรแมนติกของซีรีส์เรื่องดัง เธอยังคงรู้สึกได้ถึงความขวยเขินของอลิชาเมื่อได้ดูฉากจูบของคู่พระนาง หล่อนกัดนิ้วตัวเองเป็นการแก้เขิน จนคนที่ลอบมองใบหน้าของหล่อนอยู่ตลอดอย่างวรารินอดเขินตามไม่ได้ ใบหน้าสวยคมของอลิชาเปลี่ยนไปเป็นสีแดงระเรื่อ หล่อนยังคงดูดีแม้ในยามที่ไม่ได้แต่งหน้า จนวรารินต้องกลับมาย้อนถามตัวเองใหม่ว่า เมื่อ6 ปีที่แล้ว เหตุใดเธอจึงไม่เคยเห็นอลิชาในมุมนี้ ทั้งที่หล่อนก็เป็นหล่อนคนเดิม ยังคงใช้ชีวิตแบบเดิมๆและชื่นชอบในสิ่งเดิมๆ แต่ทำไมวรารินจึงมองอลิชาต่างออกไป เธอสังเกตเห็นความน่ารัก และเสน่ห์ที่เหลือล้นจากตัวของอลิชา ไม่รู้ว่านั่นเป็นเพราะหล่อนดูดีขึ้น หรือแท้ที่จริงแล้วเกิดจากเธอเองที่ไม่เคยสังเกตหล่อนเองมาตั้งแต่แรก จบซะแล้ว กำลังสนุกเลย อลิชาบ่นขึ้น ทำให้วรารินหลุดออกจากความคิดของตัวเอง หล่อนเอนหลังพิงกับพนักพิงอย่างสบายใจและหลับตาลง ปกติวันหยุดคุณอลิสทำอะไรเหรอคะ วรารินชวนคุยอย่างไม่รู้จะพูดอะไรดี ซึ่งอีกคนก็ลืมตาขึ้นและหันมาคุยกับเธอแทน ทำงานค่ะ ฉันเอางานกลับไปทำที่บ้านบ้าง หรือไม่ก็อ่านหนังสือแล้วก็นอน จริงๆแล้วฉันไม่ได้มานั่งดูซีรีส์แบบนี้มานานแล้วนะคะ ช่วงเริ่มต้นในการทำงานมันวุ่นวายจนฉันไม่กล้าทำเรื่องไร้สาระ เพิ่งได้พักผ่อนบ้างก็ตอนที่ได้คุณมาเป็นผู้ช่วยนี่แหละค่ะ ได้ฟังเรื่องของคุณแล้วเนี่ย ฉันรู้สึกว่าตัวเองไร้สาระไปเลยค่ะ วรารินหัวเราะ แล้วปกติคุณทำอะไรเหรอคะ ก็ดูทีวี เล่นเกม หรือไม่ก็ออกไปซื้อของข้างนอกบ้าง ตามวิถีมนุษย์เงินเดือนที่โหยหาวันหยุดละค่ะ ฟังดูน่าเบื่อใช่ไหมล่ะ ฉันอยากทำเรื่องน่าเบื่อแบบที่คุณว่าจะตายไปค่ะ อลิชาถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ วรารินจึงพอเข้าใจได้ว่าหล่อนคงรู้สึกเหนื่อยล้ากับการงานที่ต้องรับผิดชอบอยู่จริงๆ เธอจึงถือวิสาสะดึงตัวหล่อนให้เอนลงมานอนหนุนตักเธอไว้ และหล่อนเองก็ไม่ได้ขัดขืน ถ้าฉันเผลอหลับไปไม่รู้ด้วยนะคะ ก็ดีสิคะ ฉันเองก็อยากให้คุณอลิสพักผ่อน ไหนๆวันนี้ก็อุตส่าห์ได้มีโอกาสทำสิ่งที่น่าเบื่อทั้งที ทำไมไม่คว้าไว้ล่ะคะ วรารินอมยิ้ม เมื่ออลิชาพยักหน้าและหลับตาลง ใบหน้าของหล่อนยามนี้ดูน่าหลงไหล จนวรารินไม่สามารถหยุดมองได้ เธอคงเป็นอดีตเพื่อนรักที่ไม่น่ารักเอาเสียเลย เมื่อตอนนี้เธอกลับมองอลิชาในมุมที่ต่างออกไป อาจเป็นเพราะตัวเธอเองที่เติบโตขึ้น และอาจเป็นเพราะความจริงบางอย่าง ที่อลิชาเคยบอกกับเธอไว้เมื่อ6 ปีก่อน หล่อนอยู่ใกล้เธอเกินไป จนเธอไม่เคยสังเกตเห็นความจริงข้อนั้น มาจนถึงตอนนี้ ระยะเวลา6 ปี คงมากพอที่จะทำให้เธอได้ทบทวนตัวเอง และมองหล่อนดูใหม่ ซึ่งก็เป็นอย่างที่คิด อลิชามีบางอย่างที่เธอเคยมองข้ามไปจริงๆ